สวัสดีค่ะ วันนี้นัชชาไม่ได้อยู่สวนโกโก้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่คอนโดนนทบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา บอกสูตรน้ำหมักไล่เพลี้ยนะคะ เพราะว่า มีหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาในคลิปนะคะว่าใช้ สูตรไหนนะคะ ในการไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะ เพลี้ยก็มาจากพวกมดนะคะนำพาขึ้นนะคะ ตามใบเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือปลูกสมุนไพรไว้นะคะ หลังบ้านนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศที่เราซื้อมาทานนะคะพอดีเราไปเจอลูกที่มันสุกแล้วมันก็เน่าเงี้ยเราก็เอาจิ้มดินไว้มันก็ขึ้นมานะคะ เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรนะคะ การ หมักน้ำหมักในการไล่เพลี้ยนะคะ ไล่เพลี้ย อ๋อแล้วก็กำจัดแมลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เราก็ ใส่ ยาสูบเข้าไปนะคะ1ซองนะคะ1ซองหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้เนี่ยค่ะน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชู 5% นะคะ ชาตวงก่อน นัชชาจะใส่ จริงๆแล้วจะกะประมาณขวดเล็กนะคะ เนาะก็ ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ลงไป40 ดีกรีนะคะ ซื้อมา1ขวดก็ใส่หมดเลยนะคะอย่ากักไว้นะคะอย่ากักไว้เป็นกักเป็นกงนะคะเดี๋ยวมันจะเมา ไม่ <laughs> ใช่แมลงเมานะคะคนเมา หมักลงไปเลยนะคะ หอมชื่นใจ เสร็จแล้วนะคะ พริก ป่น ใส่เข้าไปให้หมดซองเลยนะคะ แค่4ชนิดนะคะก็คือยาสูบเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้นัชชาลงไปซื้อมามันมีแค่ซองเดียวนะคะจริงๆตั้งใจว่าจะใส่สัก3ซองนะคะเพราะว่ายาสูบเนี่ยยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ก็โอเคนะคะถ้าเกิดเราหมักในปริมาณที่เยอะขึ้นกว่านัชชาก็ใช้ยาสูบประมาณ4ซองนะคะแล้วก็ใส่พริกนะคะใส่พริกไปเลยนะคะพริกป่นนะคะ ก็เนี่ยค่ะประมาณเท่ากับของนัชชานี่เลยแล้วก็ น้ำส้มสายชูนะคะถ้าเราใส่หมดขวดนะคะถ้าเราใส่หมดขวดใหญ่นี้นะคะก็ให้ใส่เหล้าขาวขวดใหญ่เหมือนกันนะคะเพิ่มปริมาณนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็หมักทิ้งไว้2วันนะคะก็คือ48ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเวลาที่เราจะใช้นะคะเราก็จะมีตัวกรองนะคะตัวกรองเอา พวกเศษใยต่างๆนะคะพวกกากต่างๆนะคะเราจะใช้เฉพาะน้ำนะคะในการที่ไปฉีดพ่นนะคะอย่าง พืชผักสวนครัวเล็กๆของนัชชาเนี่ยนัชชาก็จะใช้แค่1ช้อนโต๊ะผสมกับ1ป๊อกกี้เท่านั้นนะคะ1ช้อนโต๊ะผสมกับ1ป๊อกกี้แล้วก็เอามาฉีดพ่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในปริมาณที่เป็นถังนะคะผสมถังน้ำ20 ลิตรนะคะเราก็ใช้แก้วตวงนี้เลยค่ะเนาะ กับน้ำหมักนะคะน้ำหมักประมาณเนี่ยค่ะประมาณครึ่งแก้วหรือว่าประมาณเกือบเต็มแก้วนี่เลยนะคะแล้วก็ผสมน้ำ20 ลิตรนะคะ วิธีการฉีดนะคะ วันที่เราไปฉีดนะคะเราใส่ถังน้ำไปวันที่เราไปฉีดนะคะให้ผสมนมสดเข้าไปนะคะนมสดเข้าไป1กล่องนะคะ1กล่องหรือว่านมโรงเรียนของเด็กนักเรียนก็ได้นะคะ1กล่องนะคะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะเพราะว่านมสดเนี่ยมันจะเป็นสารจับใบให้เราอย่างดีเลยนะคะในการ กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนะคะแล้วก็เวลาที่เราฉีดนะคะแนะนำให้ฉีดเป็นช่วงเย็นนะคะอากาศตอนช่วงเย็นไปนะคะก็คือ 3-4 โมงเย็นนะคะ แต่บางพื้นที่ 3-4 โมงเย็นเนี่ย แดดมันยังจะร้อนนะคะก็ประมาณ4 โมง 5 โมงนะคะประมาณนั้นเนาะเสร็จแล้วเราก็ หมักไว้2 วันนะคะ หมักไว้2 วัน นะคะอันนี้เราทำให้มันเข้มข้นไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเวลาที่เราจะใช้จริงเนี่ยเราต้องไปผสมน้ำอีกนะคะ หมักไว้เลยนะคะ หมักไว้2 วัน กลิ่นใช้ได้เลยนะคะกลิ่นใช้ได้เลย จะได้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับสูตรไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะตัวนี้มันจะเป็น มันไม่มีเคมีนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถฉีดได้บ่อยนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราฉีดไปวันแรกนะคะมันยังไม่ตายดีเนาะมันยังไม่ตายดี เราก็สัก2 วันหรือ3 วันเราก็ไปฉีดอีกก็ได้นะคะแต่ตอนเช้าไม่แนะนำนะคะเพราะว่าแมลงเขาจะมาหากินในช่วงเวลากลางคืนนะคะเขาจะมาหากินช่วงเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราฉีดตอนเช้ามันสำหรับน้ำหมักของเรามันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะณชาก็ขอฝากนะคะคลิปนี้ไว้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์นะคะกับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์คลิปให้กับณชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นำวิธีการทำน้ำหมักนะไล่แมลงมาฝากเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเราก็จะไปดูว่าเราจะไปอยู่กันที่สวนไหนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ